ชักจะเริ่มหมดความอดทนซะแล้วสำหรับดีน เฮนเดอร์สันนายทวารอนาคตไกลของแมนยูหลังจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นชื่อดังประจำเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมารายงานข่าวว่านายทวารวัย ยี่สิบสาม ปีเตรียมจะเก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่การตัดสินใจอาจจะเปลี่ยนได้ถ้าหากโอเลกุน่าโซชามีการการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาซึ่งดีน เฮนเดอร์สันมีโอกาสได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษไปแล้วหนึ่งนัดและย้ายกลับมาเฝ้าเสาให้กับทัพปีศาจแดงหลังประสบความสำเร็จกับการทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดช่วงที่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวสองฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับเป้าหมายในการกลับมาสู่ทัพปีศาจแดงของเขาก็คือการจะยึดตำแหน่งตัวจริงมาจากดาบิดเดเคอาร์แต่ว่าความหวังของเขาก็ยังไม่สำเร็จผลเพราะเจ้าตัวได้รับโอกาสลงทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกแค่สองนัดเท่านั้นทั้งๆที่ช่วงที่ผ่านมาเดเคอาร์จะทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าอภิรมย์ก็ตามซึ่งจากรายงานล่าสุดของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็ระบุว่าดีน เฮนเดอร์สันเริ่มหมดความอดทนกับการที่ต้องทำหน้าที่เป็นเพียงมือสองและเขาจะทำเรื่องขอย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ทันทียกเว้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตำแหน่งโกตัวจริงทั้งนี้ดีน เฮนเดอร์สันมีสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าหากเขาจะย้ายทีมแน่นอนว่าแมนยูไม่มีทางขายในราคาถูกซึ่งทางท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซีก็จับตาดูสถานการณ์ของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกันในตอนนี้